สวัสดีครับพี่ครับ รีวิวรอบค่ำจัดส่งพรุ่งนี้เช้าขอบคุณลูกค้ามากนะก็สั่งซื้อได้นะครับก็โอนตังมาแล้วก็จัดเตรียมพร้อมจัดส่งพรุ่งนี้นะครับผมก็เป็น E&C GLOCK19X นะฮะสีทรายนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสวยงามมากฮะ X นะฮะลองลึกนะครับผม นะครับเดี๋ยวจะทำรีวิวให้นะฮะใหม่ๆนะครับผมก็อันนี้กล่องก็จะมีประกบให้เนาะมีคู่มือนะฮะ นี่นะครับผมคู่มือแล้วก็มีประกบให้ ต้องไปเปลี่ยนนะครับแล้วแต่ฮะชอบก็เปลี่ยนได้ชอบเราก็เล่นไปก่อนได้ครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับกล่อง ครับเป็น <laughs> ใส่ให้สวยงามครับ ดูกันฮะ โอเคเนาะเดี๋ยวผมก็จะทำในนี้ก็โปรโมชั่นช่วงนี้ไปปกติจะไม่แถมนะครับแล้วก็ตัวปืนที่ขายกันนี่ตอนรับปีใหม่ก็แถมแล้วลูกดีให้เลยนะ90 แผ่นนะครับผมอันนี้ลูกค้าก็ซื้อเพิ่มเองนะครับผมก็แค่ลายพรางเนาะโอเคนะฮะเดี๋ยวทดสอบยิงกันฮะ ตัวนี้ก็ดีนะครับงานดีทนทานด้วยฮะตอนนี้ก็กดมาหน่อยก็ดีนะครับเพราะเราไม่ใส่ลูกเนาะเพราะอันนี้มันลึกมันก็บางที แก๊สไม่ค่อยตรงก็จะคู่ได้ฮะต้องตรงๆนะครับถ้า เราเอ็กเบี้ยวเบี้ยวมาอาจจะทำให้ยางโอลิงตรงนี้ฉีกได้หรือนั่นได้คู่ได้นะครับกดตรงๆนะครับผมประมาณนี้ ครับกดไปก็แล้วแต่เนาะก็หลายๆรอบหน่อยก็ได้นะครับผมก็กดว่าตึงหรือยังนะโอเค เดี๋ยวก็จะปล่อยแค่ทิ้งนะทดสอบให้ ก็เห็นกันเลยเนาะครับ นี่ก็เติมไปสักหน่อยแล้วกัน ครับหลายๆนัด ครับ ประมาณนี้5 นัด โอเคฮะประมาณนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะก็ขึ้นได้นะครับอย่างนี้สามารถล็อกได้นะฮะเนี่ยการล็อกล็อกได้จริงฮะเนี่ยยิงไม่ได้นะครับผม ครับถ้าเกิดนี่ยิงได้นะครับโอเคนะครับ สอบยิงเลยนะครับเอาความแรงก่อน <laughs> ลูกค้าอยากให้เพิ่มความแรงเพราะเราไม่ได้รีวิวตัวนี้ฮะรีวิวสีดำครับ แรงนะครับนี่โอ้โห315ครับดูใกล้ๆเลย แรงมากนะครับโอเคนะครับเอาอีกที สนั่นหวั่นไหวโอ้โห307นะครับโอ้สุดยอด นะครับผม ครับได้นะฮะโอเคฮะ แล้วก็ยิงเป้าเลยนะครับผม โอ้โหสุดยอดครับไงก็ทดสอบได้ถ้าสนใจก็ทักมานะครับตัวนี้ก็แรงนะครับผมบอกแค่นี้ถือว่าใช้ได้นะครับผมก็สนใจรุ่นไหนก็ทักมานะครับมีการเราก็พร้อมส่งหมดนะฮะทุกรุ่นนะที่โฆษณา ก็จะมีจริงนะถ้าอันไหนหมดเราก็ บอกว่าหมดเนาะตามเว็บไซต์นะฮะแล้วก็พิมพ์มาฮะที่หลายที่เราจะบอกว่าหมดไปถ้าที่คือไม่หมดนี่คือมีนะฮะพร้อมส่งนะครับสนใจรุ่นไหนก็ทักมานะครับผมครับเราก็บริการให้ลูกค้าได้ไวนะครับวันนี้ส่งตอนเช้าเลยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ